คุณผู้ชมครับแม่บ้านหน้าเสียเลยแหละครับ โดนตามตัวบอกนายอำเภอเรียกไปตำหนิ เปิดห้องมาถึงกับอึ้งที่แท้ถูกทำเซอร์ไพรส์ในวันเกิดครั้งแรกในชีวิตครับ นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นะครับซึ่งเป็นนายอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับมีการโพสต์คลิปวิดีโอใน TikTok เผยเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ป้าสนิทครับซึ่งเป็นแม่บ้านของที่ว่าการอำเภอ จนกลายเป็นโมเมนต์ที่หลายคนชื่นชมครับเซอร์ไพรส์ birthday แรกในชีวิตป้าสนิทแม่บ้านของอำเภอดอนตูม โดยระบุข้อความว่าเพราะทุกคนคือฟันเฟือง เราจึงไม่แบ่งแยกชั้นตำแหน่งเซอร์ไพรส์ birthday แรกในชีวิตของป้าสนิท แม่บ้านของอำเภอดอนพุธทีมงานหลอกป้าว่าผมเรียกมาเพื่อตำหนิ แต่พอเข้าห้องมาก็โล่งใจพร้อมกับรอยยิ้ม เค้กวันเกิดแบบเต็มๆครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าทุกตำแหน่งในองค์กรมีความสำคัญ เราจึงให้ความสำคัญทั้งหมด นี่คงจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทีมของเรานั้นเข้มแข็ง เมื่อเป็นทีมที่เข้มแข็ง อยากจะทำอะไรก็ได้ดั่งใจ รอยยิ้มที่ให้เราก็ได้รับเช่นกัน ข้อสำคัญก็คือ เกียรติดำรงเกียรติ เมื่อเราให้เกียรติใครไป เราก็จะได้รับเกียรตินั้นกลับคืนมา เรื่องบางเรื่องเล็กน้อยแต่มหาศาลครับ